ว่าไงเพื่อนยืนเนียนเลยเหรอ ตายสองนี่ครับหมดยังครับ มีอีกป้ามันมีคนยิงกันอยู่ ว่าไงครับผมกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วตายยังยังอีกเหรอหมดยัง ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน <laughs> วุ่นวายจัดๆ สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ทุกท่านผม gongza นะครับวันนี้ทำกันในเกม Battlefield V กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ครับเราจะมาเล่นปืน ที่อยู่ในหน่วยของ support นะฮะสำหรับปืน Type 11 LMG เป็นปืนตระกูล LMG นะครับเป็นปืนที่เรียกได้ว่าเน้นในการเดินยิงได้นะครับก็คือไม่จำเป็นต้องแบบนอนยิงตลอดก็คือเดินยิงได้เลยนะครับก็เป็นปืนที่มีความพิเศษตรงที่ว่า magazine ตรงนี้ครับจะเป็นแม็กละ 5 นัดนะฮะโดยผมอัปเกรดในการเล็งไว ลดแรงดีดแล้วก็เมื่อกระสุนมี 50 15 20เนี่ยก็จะคือจะใส่กระสุนเข้าไปไม่ได้เปลี่ยนทั้งแม็กนะฮะแล้วก็ลดแรงดีดนะเน้นลดแรงดีดเลยครับปืนนี้นะครับโอเคเกิดครับทุกคน มา จุดดีเนาะ
Vorwärts, erobert das Ziel dort!
นะปืนนี้ก็นี่ครับผมยิงให้ดู reload ปุ๊บ นะครับใส่นัดเดียวเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องแบบ คือถ้าแบบนัดเดียวเห็นไหมยิงนัดเดียวปุ๊บมันต้องดึงทั้งแม็กนะฮะเป็นปืนที่เทพมากๆเลยทุกคน <laughs> โอเค ฮะ
Wir müssen das Ziel dort erobern.
อันนี้ก็เป็นด่านค่อนข้างแคบนะ อันนี้ด่านค่อนข้างแคบนะทุกคนนะ เปิดประตูเข้าไป ไม่มีมุมยิง ไม่มีมุมยิงเลย แต่ว่าปืนมีขาตั้งนะทุกคน reload ครับ10 นัดครับ reload ดิเพื่อนเมื่อกี้กดไปแล้วมันไม่โหลดวะยัดเข้าไปจะเร็วกว่านะฮะ โอเค ฮึบ เพื่อนเอ้ยไม่ ยิงครับยิงให้พังครับเพราะว่าถ้าไม่ยิงให้พังมันจะเปิดจุดให้ศัตรูรู้นะครับ
Ich bin bei dir, Soldat.
ชุบเองแย่งเพื่อนชุบด้วย อย่างเท่ลุกขึ้นมาเพื่อนโอเค ไหนศัตรูวะ เอ้า โหลดก่อนแล้วกันกระสุนน้อยนะกระสุนมีแค่30 นัดเท่านั้นเองฮะถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ตายครับ ว่าไงเพื่อน reload เลยเพื่อนสวยชุบเลย ชุบเลยแล้วผมจะมอง
Ich habe Munition für dich.
เห็นไหมเนี่ยถามจริง เข้ามาไปแล้ว
Granate!
ยึด C ก่อนไหม ยึด C ก่อนไหมผมว่า C น่าจะยึด ได้
Alles klar, wir müssen das Ziel dort erobern.
C <laughs> มันอยู่ข้างล่างเลยอะ ไปเลยเพื่อน สามารถไม่ต้องนอนยิงก็ได้นะครับเดินยิงก็ได้นะแต่ว่าอาจจะปืนอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะฮะ ไปเพื่อนโยนกระสุนให้ ผมว่าเข้าไปเอา C ดีกว่า ว่าไงเพื่อนยืนเนียนเลยเหรอ ตายสองนี่ครับหมดยังครับ มีอีกป้ามันมีคนยิงกันอยู่ ว่าไงครับผมกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วตายยังยังอีกเหรอหมดยัง ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน <laughs> วุ่นวายจัดๆ reload ครับ ปึ๊บโอ้ยอย่าเพื่อนใจเย็น ฮิซีก่อนโอ้โหมันปาระเบิดมา ผมหลบไม่ได้ไง มาชุบได้แล้วขอบคุณครับ very good ว่าไงเพื่อน reload เดี๋ยวเพิ่งก่อน reload heal ก่อนโอ้แล้วมันเข้ามาแล้วโอ้โหมันเข้ามาตรงนี้เลยครับผม <laughs> เกิดมาที่รถกับเพื่อนโอ้โหผมลงก่อนเลยฮะผมนี่ลงก่อนเลยครับผมเดี๋ยวตายครับ ว่าไงเพื่อน โอ้โหเยอะเหลือเกินโอ้โหตอนผมยิงได้เมื่อกี้ตัวหนึ่งผมก็เจอหลายตัวเลยครับ <laughs> เกิดซีมาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ไม่มีเพิ่มเติมอ่ะ โอเค มันก็จะเข้าโอ้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้มันยิงบอกจุดยิงบอกจุด สวยเพื่อน นั่นแหละเพื่อนเยี่ยม อู้เยอะมาก reload เดี๋ยว ลั่นช้าครับลั่นช้ากระสุนปืนนี้ลั่น ช้า
Hier, Munition für dich.
แล้วศัตรูปะวะอยู่ในบี เพื่อนไม่ต้องเอียงก็ได้ ตรงๆยิงไม่เปิดประตูดิ เพื่อนชุบว่ะ ตายครับอู้อะไรมันจะเพลิดเพลินทั้งกายและใจเข้าบีก่อนแล้วกันนะครับ
Ich hab ne Waffe für Sie.
Reload ว่าไงเพื่อนโอ้โห โอ้โหเยอะมากโอ้เยอะเกินไปครับ โอ้ดูศัตรูดิ อาจ <laughs> จะมีสัก100 นัด เกิดมากับเพื่อนโอ้โหเกิดมาแบบยากลำบากเหลือเกิน รู้ว่าศัตรูมีเพียบเลยผมบอกเลย
Munition, nimm sie schon.
ว่าไงครับ reload ก่อนได้ไหมครับ
Hier, Munition, mach was draus.
กระสุนให้แล้วครับ มันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เปลี่ยนมุมยิงไหม ไม่ เลือดมาเหลือโอ้โหเลือดมาเหลือหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ มาชุบด้วยขอบคุณครับผม very good ไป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  ท่านศัตรูป่ะน่ะ reload กันแล้วกันฮะ กัดเข้าไปครับทุกคน เปิดไหมเพื่อนตรงนั้นน่ะ reload ก่อนครับ ฮึบฮึบชึบชึบ ผมมุมนี้ยิงได้อยู่นะ ทำอะไรเพื่อนเรา บ้าเอ้ย ใครยิงวะ ผมมองไม่เห็นศัตรูไงตอนเนี้ยเข้าก่อนนะผมเข้าหาเพื่อนก่อน ใจอย่าชุบว่าแต่ชุบไม่ได้ฮะ
Hier, Munition!
เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นก่อนนะฮะ โอเค เรา ซีไว้ก่อนแล้วกันเอาแต้มก่อน เฮ้ย
Wir müssen das Ziel dort verteidigen.
ว่าไงครับผมยิงไม่โดนเลยดิ ตายสองมาเพื่อน ไม่ไหวฮะกระสุนหมดอย่างนี้ สู้ไม่ได้ครับผมชุบอย่างไว เฮ้ยเพื่อนเราเข้าบีแล้วเหรอเนี่ยสุดยอด จริงๆ
Wir müssen das Ziel dort erobern.
เพื่อนเราเข้าบีอย่างไวเลยทุกคน
Ich habe ein Geschenk für Sie.
อยากชุบอ่ะ ชุบได้ปะวะเพื่อนชุบนะ โอเค
Komm, ich krieg dich wieder hin.
<laughs> พูดแล้วก็ชุบ โอ้เห็นไหมเพื่อน โอ้โหลูกซองโอ้โหลูกซองเพลินๆเลยโอ้โหตัวงอเลยทุกคน ต้องชุบได้ไหมอ่ะ มาชุบได้แหละนะครับ ชุบหน่อยโอ้โหเพื่อนเยอะขนาดนี้ต้องชุบกันได้แล้วล่ะนะโอเค โอ้ระเบิดไฟขึ้นมาก่อน อ้าว ไม่มีใครเห็นมันจริงๆเหรอ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย อ่ะลุกขึ้นมาเพื่อนเพื่อนต้องชุบแล้วล่ะ
Ich sterbe. Ich brauche Hilfe.
สุดยอดนั่นแหละเยี่ยมเลย ครับผม มันกดค้างมาเลยฮะ มาแค่กดค้างเข้ามา แล้วผมก็ตาย เพื่อนชุบได้ไหมโอ้ไม่ต้องชุบแล้วล่ะศัตรูมาขนาดนี้ละ เพื่อนยึดซีว่ะทุกคน เกิดที่ซีมาอ๋อแต่มันไม่ได้ยึดซีนะ โอ้ sniper rifle อันนี้สู้ไม่ได้นะทุกคนเฮ้ยอีโดนยึดว่ะทุกคน อีโดนยึดว่ะทุกคนบ้าเอ้ย
Achtung! Verteidigt das Ziel dort!
บ้าเอ้ยแล้วผมกลับไปยังไงเดี๋ยว โอเคเลยเพื่อน ตอนนี้อีโดนแล้วครับทุกคน
Munition! Greift zu!
อู้เยอะมาก reload เข้ามาไปแล้วครับ
Ziel verloren!
อ่ะ
Wir haben es besetzt!
มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อนเล็งรออยู่ตั้งนานแล้ว เออมารอตั้งนานแล้วเพื่อน reload ไม่ได้ใช้เลย5 นัด3 นัดอะไรเนี่ย โอ้ยหลบยังไงล่ะครับผม แต่อีขึ้นแล้วด้วยนะ โอ้เพื่อนชุบแล้วล่ะขนาดเนี้ยระยะแค่เนี้ยชุบเถอะโอเค โยนศูนย์โยนศูนย์โยนศูนย์ reload อึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ reload อีกแล้วเพื่อนนะ
Nehmt euch davor in Acht!
กดค้างไปก่อนครับกดค้างไปก่อนอ่ะได้ใส่แล้วครับ โอ้โหมันเดือดอะไรขนาดนี้ ลูกซองนี่มันวิ่งเข้ามาใส่แล้วทุกคน เดือดจัดจัดเดือดจัดจัดอันนี้เดือดมากครับเกิดมา
Verteidigt das Ziel dort!
เอาซีไหมเพื่อน
Ausruhen könnt ihr euch später!
ซีได้คืนแล้วอะอย่างไว ทีมเราดีมากทุก
Ich habe Munition für dich!
คน กดไม่หยุด โอเค โอเคใส่ครับยิงเพื่อให้มันเหลือ5นะทุกคนจะได้ reload ได้ง่ายนะ อ่ะ ลูกซองอีกแล้วเหรอ บอมโอ้โหมันชุบเพื่อนด้วยโอ้ชุบโชว์เลยผมว่ามันเข้ามานี้กันเยอะแล้วทุกคน เกิด B ที่เหมือนไม่ได้อยู่ B เท่าไหร่
Kommt schon! Verteidigt das Ziel dort!
โยนกระสุนให้เพื่อนแล้วกัน
Hier, Munition!
เราใช้นี่แล้วนี่หว่าโอ้รอเรียกอันล่างนี่ผมว่า คงยากอยู่ กดนี้แล้วกันนะเอามีคนใช้อีกแล้วบ้าเอ้ย โอเค ข้างหลังอีกแล้วเหรอ ในลูกซองนี่มันวิ่งกันเพลินๆเลยนะ ไอ้บ้าเฮ้ยมีคนว่ะ
Bin getroffen!
เพื่อนผมว่าเพื่อนไม่ได้ชุบอ่ะ
Brauche
โอ้เพื่อนตายเกิดที่
Sanitäter!
B ฮะโอ้ได้อยู่ B จริงๆแล้วตอนนี้ ตอนแรกคือเกิด B ที่ไม่อยู่ B ฮะ เข้าไปแล้ว
Werfe Granate!
เรียกอะไรเนี่ยยังอ่ะเรียกกันแล้วนะ เย้ยเพื่อนมา
Luftunterstützung benötigt!
รีโหลดก่อน
Artilleriebeschuss auf diese Position!
ฮึบฮึบ โอเคระเบิดลงแล้วฮะ ตายด้วยครับไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวเย้ยระเบิดโอ้ มันต้องโดนมาแหละเพื่อนไปเลยเพื่อน ว่าไงครับผม reload โอเคไอ้ยา reload ก่อน โอ้ศัตรูมีเยอะมากเลยอะทุกคน
Munition!
โอ้เยอะมาก reload ก่อน แล้วจะใส่เร็ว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  นั่งตรงนี้แล้วทุกคน เห็น snipe แล้วยิงไม่ทัน บ้าเอ้ย ตายไหมตายแล้วจ้า เพื่อนหน้าชุบไม่ได้ครับตรงนี้ มุมนี้ชุบยากครับผมบอกเลย เกิดมา เอาซีก่อนไหมเพื่อน โอ้ซีน่าจะมีคนแล้วล่ะเฮ้ยนั่นอะไรน่ะ เย้ วิ่งใส่คนเลยมา ไปเพื่อน
Granate geworfen!
โอ้โห ยิงตามเลย พี่รู้ได้ไงว่าผมสาดวิ่งหนีแล้วเข้าควันเพื่อนยิงโดนเฉยเลยอ่ะกลับมาฮะเกิดมาที่ C ได้แล้วด้วยนะฮะ เยี่ยมเลยเพื่อน
Hier, ich habe Munition.
ลีกาโต มาควรเอามาเล่นไหมตรงนี้ผมว่าไม่ควรฮะเพราะ snipe น่ายิงสบายๆโอ้โหเพื่อน สวัสดีครับ <laughs> โอ้เจอรถยิงนะมีไม่เจอรถที่ผมว่าผมได้ไล่หลายตัวแล้วน่ะ มาเปลี่ยนแนวเล่นกันหน่อยไหมครับทุกคนติดกล้องคูณ3มาแล้วฮะตอนนี้ มาเลยเพื่อน
Granate! Runter!
เอามาจากไหนเนี่ย ตัวมาข้างหลังด้วยเมื่อกี้อ๋อตัวโดนไฟเอา ปาไฟใส่รถ ฆ่าศัตรูได้ดี <laughs> เสียซีแล้วครับโอ้โหซีคนเยอะมากดูจากแมปนะทุกคน โอ เคเพื่อน
Die Munition geht aufs Haus.
เราจะเอาติดอะไรเนี่ย ติดต้นไม้ฮะ
Erobert das Ziel dort.
เพื่อนเอาอะไรไปรอดวะนะถามจริง บ้าเฮ้ย สไลด์ก่อนสไลด์หลบก่อน ตายครับเย้ยเพื่อน ขอโทษโอ้เยอะ เยอะมากครับผม <laughs> อย่างเยอะเลยเกิดมาที่ดีบ้างแล้วกัน จุดดีนี่คือเราไม่ได้เห็นเลยนะ
Los, verteidigt das Ziel dort!
นอนทำไมเพื่อน กระสุนหมด reload
Ich habe ein Geschenk für Sie.
โอ้โหแล้วทำไมศัตรูถึงเอาตายไม่ตายด้วยโอ้โหเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับทุกคน เกิดมาฮะมันมาเอาดีอะทุกคน Oh my god แกจะมายึดดีไม่ได้นะ Oh my god โอ้โหโดนทุกอย่างครับเป็นศัตรูฮะ คือกระสุนต้องเข้าใจว่ากระสุนมันช้านะครับมันไม่ได้ไวมากนะ
Ich hab's erwischt.
เป็นชุบด้วยขอบคุณครับ
Brauche Sanitäter.
นี่ก็ตกกระเซ็นมาซื้อ อะไรวะน่ะลูกซองอีกแล้วเหรอ เอา เพื่อนจริงจังปะน่ะ <laughs> ยิงขนาดนั้นไม่ยิงไม่ตายระยะแค่นั้นด้วยนะ โอ้ยโอ้ย เกิดมาครับโอ้ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางเลยอะ ตายไปหนึ่งครับทุกคนไป reload ฮึบฮึบ ไปเลยเพื่อน จะมาปะล่ะ จะมาพี่ก็พร้อมยิงอ่ะ reload ก่อนนะครับ มาเพื่อนเลยนะ โอ้โหเพื่อนใกล้ขนาดนี้ ตายดิเพื่อน reload ไอ้เหี้ย
Hier, Munition.
ไปเลยเพื่อนกดค้างไปเลยโอ้โหเยอะมากลูกซองอีกแล้ว ลุกขึ้นมา ลูกซองกับเพื่อนเฮ้ยอะไรนักหนาวะเฮ้ยอะไรนักหนาวะเฮ้ย โอ้ my god รีบลงจุดนั้นเลยไปเรียกแลกกันนะ โอ้โหเยอะมากเดือดดานโอ้ย โอ้โหไม่รอดด้วยฮะ มาเลยเราเรียกลงบ้างอ่ะเอาเดี๋ยว ตรงนั้นก็โดนบ้างเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวผมทำแต้มอ่ะผมทำแต้มอ่ะ ตรงนั้นก็โดนอ่ะบอกเลย ตรงนั้นก็โดนบอกเลย ยังได้คิว2คิว <laughs> เยอะจัดจัดเยอะจัดจัดบอกเลยเยอะจัดจัดนะฮะ
Hier, Munition!
หมดยังได้คิวอยู่ด้วยนะโอ้โหต้องทำไปแล้ว41คิวไปแล้ว โอ้โหสุดยอด ไปดิโอ้โหเรียบร้อยทุกคนชนะสุดยอดครับผม Victory ไปก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่มันมากๆมันแบบมันเลยอะนะฮะ ก็เล่นด่านนี้อาจจะแคบนิดนึงครับอาจจะไม่ได้แสดงประสิทธิภาพหรือมันแสดงได้ดีก็แล้วแต่คนจะเล่นนะกระบอกนี้ผมว่ามันก็ยิงใกล้ยิงไกลได้หมดนะฮะ แต่ว่าแค่ลั่นช้าไปหน่อยแต่ว่ากระสุนก็เยอะแค่ว่าตอน reload เนี่ยค่อนข้างช้าครับก็เลยทำให้มีในส่วนของการ reload ใส่แม็กเพิ่มขึ้นมาให้ความพิเศษครับแต่ว่ามันก็ ตัวส่วนตัวถือว่ายังอาจจะยังไม่ได้ดีมากมายแต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แม่เมื่อกี้ไอ้เนี่ยออกทีเดียวนี่คือตายฆ่ารัวๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ